สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Star Astro Tarot นะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของไข่นี่คือเป็นพลังงาน Energy ที่เป็นโบนัสนะคะ คลิปรายธาตุธาตุนี้จะเป็นธาตุดินใครที่มีความเกี่ยวข้อง ถ้าคุณเป็นคนที่เกิดอยู่ในชาร์ตธาตุดินกันย์พฤษภมังกรไม่ว่าจะเป็นราศีหรือลัคนา ดาวจันทร์ดาวศุกร์ที่มีชาร์ตธาตุดิน ราศีต่างๆ เหล่านี้สามารถมาส่องดู energy ตรงนี้ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นดูแบบศาสตร์ไทยหรือศาสตร์ที่เป็นตะวันตกนะคะ มาดูพลังงานกันก่อนอื่นฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดคอมเมนต์กดดิ่งกดอะไรก็ได้ให้รู้กันตรงนี้เหมือนเดิมแล้วก็ เอ่อใครที่ต้องการจะจองคิวดูดวงนะคะ ดูดวงส่วนตัวหรือว่าสั่งวอลเปเปอร์ทักมาที่ไลน์ของไข่ K H I R D O Z สั่งวอลเปเปอร์เสริมดวงเสริมพลังงานเสริมดวงรักเสริมดวงเงินงานอะไรแบบนี้แล้วก็จะเป็นการจองคิวดูดวงส่วนตัวก็จะเป็นไลน์นี้นะคะ เป็นไลน์นี้เท่านั้นขอความกรุณาสำหรับผู้ที่แอดมาขอคนที่มีความประสงค์และพร้อมจองจริงๆเนาะทีนี้ ใครที่ ติดตาม ใน YouTube ของไข่ก็คือไข่จะประชาสัมพันธ์ก็คือว่าใครที่ต้องการเป็นสมาชิกในช่อง YouTube ของไข่สามารถเป็นสมาชิกได้ แล้วก็ใครต้องการจะ support เวลาดูคลิปใน YouTube แล้วรู้สึกว่าชอบก็สามารถกด thanks กด support ให้ไข่ได้นะ ทีนี้มาดูพลังงานกันหน่อยนะคะว่า energy จะเป็นยังไง พลังงานความรักความสัมพันธ์ของธาตุดิน นี่เป็นพลังงานคลิปโบนัส ว้าวไพ่มีไพ่ดีดออกมา energy มี reconciliation ไพ่ดีดออกมา เพราะฉะนั้นพลังงานมี very soon ด้วย ว้าว ว้าว energy มี forgiving and learning ในอนาคตอันใกล้มันมีพลังงานของคู่รักธาตุดินบางท่านตรงนี้ที่เป็นพวกคู่ที่อย่างเช่น คู่ที่แบบรอการคืนดีกัน หรือเป็นพวกคู่ที่ ใคร บางคนที่เป็นอดีต คนที่เคยรู้จักกันมา หรือแม้กระทั่งคนที่เป็นรักเก่า คนที่เป็นคนคุยเก่า คนที่เป็นอดีต บางท่านตรงนี้จะมีพลังงานของการกลับมา หากันหรือกลับมาในชีวิตของกันและกันนะคะ มีพลังงานนี้อยู่ตรงนี้ ไหนไข่ขอดูพลังงานไพ่ให้หน่อย คลิปนี้จะเป็นโบนัส เพราะฉะนั้นไพ่จะเป็นพลังงานการดูไพ่สั้นๆนะคะขอดูพลังงานดวงในครึ่งหลังของมีนาคม ดวงของชาวธาตุดินกับพฤษภมังกร ดวงในพลังงานเดือนมีนาคม Energy ไพ่จะขึ้นยังไง ดวงความรักความสัมพันธ์ชาวราศีฮาจันดาวศุกร์ธาตุดิน ดวงความรักความสัมพันธ์ชาวราศีฮาจันดาวศุกร์การพฤษภมังกรนะคะ พลังงาน Energy จะเป็นยังไง ว้าวไพ่มีห้าถ้วยด้วยค่ะ คือมันชัดมากตรงที่ว่าเพราะอะไรไพ่ในกองของคุณเนี่ย Energy มีไพ่นอกจาก very soon แล้วไพ่มีพลังงาน forgiving and learning ไพ่เนี้ย นี่คือพลังงานนี้เลยเป็น energy ของการที่เขาเรียกว่าคู่รักบางคู่ตรงนี้ ดินกับใครบางคนที่ยังไม่สามารถที่จะเหมือนแบบลืมอดีต หรือว่ายังไม่สามารถลืมใครบางคนที่เป็นอดีตได้ แล้วก็คู่บางคู่ตรงนี้จะต้องมีในเรื่องของการให้อภัยกันสูงมากๆ ให้อภัย แล้วก็ลืมเรื่องราวในอดีต เพราะ energy ในวันนี้ไพ่มีพลังงานสี่ถ้วย ไพ่มี Magician ไพ่มีไพ่ Strength นะคะ แล้วก็ไพ่มีพลังงานอัศวินไม้เท้า แล้วก็ไพ่มี energy มีสี่เหรียญ ใครจะบอกว่าพลังงานในวันนี้ชัดมากๆ คือไพ่เนี่ยสี่ถ้วยเนี่ยสี่ถ้วยห้าถ้วยอ่ะบอกเลยว่า มันเป็นพวกรักธาตุดินบางคนที่ยังมีอิทธิพลบางสิ่งบางอย่างที่ เขาเรียกว่าสิ่งที่ยังสิ่งที่ยังลืมไม่ได้หรือมีพลังงานอิทธิพลอะไรบางอย่างเก่าๆอะไรแบบเนี้ย หรือถ้าใครบางคนที่เป็น energy ของการแบบ อยากมีความรักเข้ามาก็คือว่าเหมือนคล้ายๆกับจะต้องเป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรอะทำให้เรารู้สึกชอบหรือพอใจมากกว่าในอดีต ถ้าสมมติว่าเป็นรักที่เข้ามาแล้วรู้สึกว่าไม่ใช่คนนี้ที่เรารอหรือว่าไม่ใช่สเปคที่เราแบบ รู้สึกว่า เราเราเคยมีอะไรที่รู้สึกว่าถูกใจหรือผูกพันอะไรแบบนี้เพราะว่าไพ่มีพลังงานนี้ด้วย energy ของธาตุดิน คุณจะรู้สึกมีความผูกพัน รู้สึกมีความยึดติดกับบางสิ่งบางอย่าง หรือว่าบางท่านตรงนี้มี energy ของความหวงแหนอยู่ตรงนี้ ที่สำคัญไพ่ในวันนี้มี keyword นี้ค่ะ สัญลักษณ์ Infinity สองใบนี้เป็นไพ่ที่ชัดมาก ๆ คือพลังงานของการวนเวียนในชีวิต หรือการที่บางสิ่งบางอย่างที่หายไปสามารถกลับเข้ามาหรือรอการ reconciliation ตรงนี้ สำหรับไพ่ชุดนี้ อืม สำหรับไพ่พลังงานในวันนี้ ในใครขอดู energy ไพ่ชุดอื่นหน่อยนะคะ ว่าพลังงานจะขึ้นอย่างไร นี่คือเป็นโบนัสแถมให้ เป็นโบนัสแถมให้ อืมพลังงานวันนี้มีอิทธิพลที่ดินบางท่านสามารถดีลกับชาวธาตุดินด้วยกันเอง ชาวธาตุ น้ำกรกฎพิจิกมีนแล้วก็ชาวธาตุไฟค่ะธาตุไฟเด่นมาก ราศีสิงห์ ราศีธนู อะไรแบบเนี้ย อืม ไหนอ่ะโอเค ขอดูพลังงาน energy ไพ่ของพลังงานเซต เซต เซตอีกเซตหนึ่ง นะ เราจะมาใช้ไพ่ดูแบบนี้กันเพื่อดูแบบ wrap up สั้นๆ ขอดูพลังงานหน่อยนะคะว่าสำหรับธาตุดินกันย์พฤษภมังกรในพลังงานเดือนมีนาคมนี้สำหรับคนที่เป็นธาตุดินที่รอรักเก่า อิทธิพลของการกลับมาหากัน จะกลับมาหากันในเดือนนี้หรือไม่ขอดูหน่อยนะคะ คนรักเก่าๆของธาตุดินจะกลับมาหาคุณในเดือนมีนาคมนี้หรือไม่ พลังงานไพ่จะขึ้นอย่างไร อืม ว้าวไพ่ชัดมาก Death เนี่ย Death มันคือพวกอิทธิพลรักที่จบไปหรือเป็นรักอดีต เวลาถามพวกไพ่อดีตเนี่ยไพ่แบบนี้มักจะขึ้นแทรกในบางพลังงาน เพราะว่าไพ่นี้คือเป็นสิ่งที่ต้องจบก่อน เพื่อรอการเริ่มต้น ไพ่มี energy หนึ่งดาบเลขหนึ่งขึ้นด้วย และที่สำคัญมาด้วยสองเหรียญสองเหรียญสังสังเกตสัญลักษณ์ Infinity นะคะ Infinity พวกเนี้ยเนี่ยคือสัญลักษณ์นี้ Infinity มันคือพลังงานของการที่จะกลับมาหรือเป็น second chance ของคู่รักบางคู่ที่เป็นอดีต อืมพอไพ่ก็ขึ้นมา reconciliation ทีนี้พลังงานตรงนี้นะ ขอดู energy ของอิทธิพลอื่นหน่อยสิ พลังงานตรงนี้ขอดูไพ่ energy ของพลังงานคู่รัก แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของธาตุดินกับคู่รักที่เป็นคู่รักกันปกติทั่วๆไป คู่รักที่เป็นแฟนที่เป็นคู่กัน คู่รักที่เป็นแฟนที่เป็นคนรักที่เป็นคู่ชีวิตหรือเป็นคู่กันที่มีคนรักปกติดีๆอยู่แล้วเนี่ยแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุดินจะเป็นอย่างไร แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ชาวธาตุดินสำหรับคนที่มีคู่รักปกติแนวโน้มความสัมพันธ์ในอิทธิพลเดือน energy อ่านี้พลังงานเป็นอย่างไรนะคะ พลังงานตรงนี้ ให้มี energy นี้คู่รักบางคู่ระวังปัญหา ระวังอะไรบางอย่างที่ทำให้รู้สึกเหมือนแบบว่าอย่างเช่นบางครั้งอะถ้ามันไม่ใช่ปัจจัยที่มาจากภายนอกหรือปัจจัยที่สามอื่นๆให้ระวัง energy อะไรบางอย่างที่ทำให้รู้สึกเหมือนแบบว่า สิ่งที่ทำให้ใจมันหมองๆต่อกันหรือว่าความรู้สึกแย่ๆต่อกันไพ่ energy มีสี่ดาบไพ่ energy มี the moon ไพ่ energy มีแปดเหรียญ ใครจะบอกว่าพลังงานตรงนี้เนี่ย คู่รักบางคู่มันจะมีสถานการณ์บางคนที่อย่างเช่นว่าบางวันมันมีวันที่มันเป็นวันที่ร้ายๆได้บ้างวันบางวันมันมีวันที่น้อยใจได้บ้างบางวันมันมีความรักที่มันเรียบๆเรื่อยๆนิ่งๆได้บ้าง บางครั้งมันมีวันที่มันไม่ได้หวือหวาอะไรบางครั้งบางวันมันมี energy ที่บางทีเราจะต้องหลีกเลี่ยงการที่ทำให้อย่างเช่นว่า ถ้ามันเป็นคู่รักปกติที่ไม่ได้มีความสัมพันธ์ที่แบบว่ามีปัจจัยร้ายๆมาจากภายนอกจะต้องพยายามรักษาน้ำใจกันพยายามแบบแคร์ความรู้สึกกันอย่าทำร้ายใจกันด้วยการกระทำหรือคำพูดหรืออะไรก็ตามแล้วก็บางบางครั้งพลังงานตรงนี้ใครบางคนที่มีอิทธิพลที่แบบว่าเสียใจน้อยใจหรือแบบทำให้อีกคนนึงรู้สึกผิดหวังจะต้องคอยเช็คกันว่าเฮ้ย รู้สึกยังไงสบายใจไหมหรือมีความสุขไหมเช็คกันหรือแบบ treat กันให้ดีนะคะ treat กันให้ดีทีนี้มาดูพลังงาน energy ของ คนโสดหน่อย พลังงานธาตุดิน พลังงาน energy ของความรักความสัมพันธ์ชาวธาตุดินการผสมมังกรคนโสด อิทธิพลความรักของคนโสด energy แนวโน้มความรักของคนโสดของชาวธาตุดินในเดือนมีนาคมนี้จะเป็นอย่างไร ความรักความสัมพันธ์ชาวธาตุดินคนโสด แนวโน้มอิทธิพลรักของชาวโสดที่เป็นคนธาตุดินกับผสมมังกรจะเป็นอย่างไรเดือนนี้พลังงานจะเป็นอย่างไรคนโสดอืม บางครั้งน่ะมันมีเขาเรียกว่าบางครั้งชีวิตคนโสดของธาตุดินบางคนมันมีอุปสรรคหรือความเขาเรียกว่าความหนืดในดวงได้ความหนืดก็คือความช้าความหน่วงต่างๆ แต่ energy นี้ไข่ไม่ไข่ไม่กังวลนะไพ่มีหกถ้วยไพ่มีหกดาบอ่ะโทษไพ่มีโทษอัศวินถ้วยไพ่มีหกดาบแล้วก็ไพ่มีอัศวินเหรียญถ้ามีพวกไพ่พลังงาน energy เรือมาแบบนี้แล้วก็มีไพ่พลังงานขี่ม้ามาขนาดเนี้ย คนโสด ธาตุดินคะ คุณจะไม่ได้โสดตลอดไปหรอก ถ้ามีไพ่อัศวินทั้งเหรียญและถ้วยมาขนาดเนี้ย เรื่องบางเรื่องมันอาจจะไม่ได้มีอะไรบางอย่างเปลี่ยนแปลงอย่างปุบปับ หรือไม่ได้มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วขนาดนั้น แต่ไพ่เหรียญกับไพ่ถ้วยอะ เวลามันเข้ามาถึงแม้บางทีบางเรื่องมันช้า หรือการรอคอยของคนโสดบางท่านชาวธาตุดินตรงเนี้ย รอคอยใครเข้ามาเลยก็ตาม มันจะมีสิ่งดีๆ ที่มันเป็นจังหวะดีๆของการเข้ามาในชีวิตอยู่ตรงนี้ เพราะว่าหกดาบเป็นไพ่เรือที่ดีมาก มันเป็นอิทธิพล meaning ที่สถานการณ์ที่ดี สิ่งที่ดี อนาคตที่ดี แล้วพอมันมีอัศวินน่ะสวยมาก โดยเฉพาะเหรียญและถ้วยแบบนี้นะคะอ่าเรียบร้อยเอาไพ่มาให้แล้วสำหรับคลิปโบนัสตรงนี้ ขอบคุณทุกคนมากๆที่ติดตาม คลิปนี้จะเป็นคลิปที่สั้นๆ กระชับฉับไว ใครต้องการจะดูดวงส่วนตัวทักมาที่หลังไข่ เค เอช ไอ แซด วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ